วันนี้ครัวบันนี่จะชวนทำเมนูคลายร้อน ขนมอินทนิลเหนียวนุ่มหนึบทำกินหรือขายเสริมในร้าน วันนี้ใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ นุ่มละมุนมาก ใช้แป้งมัน 100 กรัมค่ะ น้ำตาล 50 กรัม ผงใบเตยค่ะ 1 ช้อน เป็นสินค้าอินทรีย์จากไร่ดอยอ่างขางค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป 300 ml นะคะ แล้วก็ใส่อัญชันลงไปนะคะ เพื่อให้สีเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นกวนด้วยไฟกลางๆนะคะ คนไว้ตลอดแบบนี้นะคะ ให้แป้งเนี่ยสุกดีค่ะ กวนจนเซ็ตตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ดับไฟค่ะ ได้แบบนี้เลยน้ำเชื่อมนะคะ น้ำตาล 100 กรัม น้ำเปล่า 100 กรัม แล้วก็เอามาพักไว้ ขนมที่อุ่นลงแล้วนะคะ ใส่ถุงบีบหรือถุงร้อนก็ได้ค่ะ เอานิ้วจุ่มน้ำนิดนึงนะคะ บีบออกมาแล้วก็ใช้นิ้วตัดเป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ ได้แล้วค่ะขนมอินทนิลที่ 500 ml นะคะ แล้วก็ตัดหอมด้วยน้ำตาลปี๊บนิดหน่อยนะคะ เกลือนิดนึงค่ะ ก็ระวังอย่าให้หวานมากนะคะ ต้มสาคู 100 กรัมกับน้ำ 5 ถ้วยในน้ำเดือด
ต้มให้สุก
ล้างน้ำพร้อมทานค่ะ ของหวานคลายร้อนวันนี้ก็จะใส่สาคูนะคะ น้ำแข็งค่ะ และก็อินทนิลของเราค่ะ ขนมมีความเหนียว นุ่ม หนึบ ไม่แข็ง นุ่มละมุนมากๆเลยค่ะ ท็อปด้วยหน้ามะพร้าวนะคะ แล้วก็ราดด้วยกะทิค่ะ ได้แล้วค่ะ อินทนิลคลายร้อน เผื่อใครอยากทำทานหรือว่าทำขายเสริมที่ร้านค่ะ